ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ 7 วิชาสามัญ 55 นะครับ โจทย์กำหนดให้ u และ v เป็นเวกเตอร์ 3 มิติ ซึ่งทำมุมป้านต่อกัน และพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่มีด้านประกอบมุมเป็น u และ v มีค่าเท่ากับ 3 ตารางหน่วย ถ้า u และ v มีขนาด 1 และ 5 หน่วยตามลำดับ แล้ว 2u บวก v u ลบ v มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ข้อนี้นะครับ โจทย์ถามหา 2u บวก v dot กับ u ลบ v แล้วบอกว่าในที่นี้เนี่ย 2u บวก v dot อยู่กับ u ลบ v เนี่ยนะครับ ซึ่งเรื่องของการ dot เนี่ยเราสามารถใช้คุณสมบัติการแจกแจงเหมือนพหุนามได้ มันก็เลยกลายเป็น 2u dot u ลบกับ 2u dot v บวกกับ v dot u แล้วก็ลบกับ v dot v ซึ่ง 2u dot u เนี่ยก็กลายเป็น 2 fu กำลัง2หรือเปล่าครับ เพราะว่าตัวเดียวกัน dot กันเองมันได้ f กำลัง2แล้วตัวตรงกลางนี้มันสามารถสลับที่ u dot v กลายเป็นรวมกันกลายเป็น u dot v ธรรมดาได้ ส่วนตัวสุดท้ายมันก็คือลบกับ fv กำลัง2ตอนนี้จากข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนี่ยบอกมาว่า u เนี่ยมีขนาดคือ 1 v มีขนาดคือ 5ดังนั้นตัวนี้คือ2คูณ1กำลัง2ตัวนี้คือ5ยกกำลัง2ติดลบ แต่ตัวตรงกลางเนี่ยก็คือ fu fv แล้วก็ cos theta ซึ่งตัวนี้ครับมันก็คือ2แล้วก็ลบกับ fu คือ1 fv คือ5ปัญหาของเราก็คือตอนนี้เราไม่รู้ว่า cos theta คือเท่าไหร่ ถูกไหมครับ แต่โจทย์บอกมาอีกว่า โจทย์บอกมาเพิ่มเติมว่า u และ v ถ้าหาพื้นที่แล้วเนี่ย พื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีค่าเท่ากับ 3 ตารางหน่วย ปกติสูตรของพื้นที่พื้นที่นะครับ ถ้าบอกว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน จะต้องมีค่าเท่ากับขนาดของ u cross v นะครับ สูตรอันนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้แล้วขนาดของ u cross v เราบอกว่ามันคือขนาด u ขนาด v sin theta แต่จริงๆตัวนี้ต้องใส่แอปค้างไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า fu fv sin theta เนี่ยเราบอกว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นลบเป็นไปได้ไหม จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ ถ้าคนเข้าใจโดยพื้นฐานจริงๆก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าในเรื่องของเวกเตอร์เนี่ยเซตาเนี่ยต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับ0แต่น้อยกว่า180องศา แล้วไซน์เซตาตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น0ถึง180องศา เป็น quadrant ที่1กับ quadrant ที่2จากเรื่องตรีโกณเนี่ย ดังนั้นตัวนี้มันเป็นบวกอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นทุกตัวมันก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่อะไรอีกแล้วนะครับไม่ต้องใส่ค่าสัมบูรณ์อีกรอบหนึ่ง แล้วตอนนี้เขาบอกมาว่าพื้นที่คือ3ตารางหน่วย ถ้าพี่แบงค์เอาลงมาแทนค่า แบงค์ก็จะบอกได้3มีค่าเท่ากับ1คูณ5คูณไซน์เซตา เพราะฉะนั้นตอนนี้ไซน์เซตาจึงมีค่าเท่ากับ3ส่วน5แต่ตอนนี้โจทย์ถามหา cos ทีนี้แบงค์บอกว่าถ้าเราอยากจะหา cos จากไซน์มี2ทางให้เลือกก็คือการวาดสามเหลี่ยมพีทาโกรัส เซตาคือ3 5หลายๆคนก็บอกว่าตรงนี้ก็ต้องเป็น4ทันทีเลย ระวังให้ดีนะครับจุดที่คนชอบเผลอกันก็คือชอบใช้ตัวนี้เป็น4ทันที โดยลืมมองไปว่าโจทย์ข้อนี้นะครับเขาบอกว่า u และ v เป็นมุมป้านต่อกัน ถ้าบอกว่าทำเป็นมุมป้านนะครับ เซตาที่เกิดขึ้นมันจะต้องกลายเป็น quadrant ที่2ซึ่งถ้าเป็นค่าของ quadrant ที่2เนี่ยค่า cos ของมันต้องมีค่าเป็นตัวติดลบถูกไหมครับ อย่าลืมว่าตรีโกณตอนนี้ของเราเนี่ยสามเหลี่ยมเนี่ยเราต้องใส่เครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบตรงนี้ด้วย แต่ตอนนี้มันเป็นเครื่องหมายของ cos เป็นลบจึงใช้ตัวเป็นลบ4เพราะฉะนั้นตอนนี้ cos เซตาของเรานะครับจึงมีค่าเท่ากับลบ4ส่วน5แล้วพี่แบงก์ก็เอาลบ4ส่วน5ลงมาแทนค่าตัวฝั่งซ้ายมือเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือลบ4ส่วน5นะครับแล้วก็ตัวนี้คือ2ลบ1คูณ5ก็ได้5แล้วก็ลบกับ25เพราะฉะนั้นตัวนี้ เอา5ตัด5ทิ้งตัวนี้กลายเป็น2บวก4ลบ25หรือก็คือลบ19ดังนั้นคำตอบของข้อนี้นะครับพี่แบงค์จึงตอบในช้อย2จุดที่พี่แบงค์อยากให้ระวังมากๆเลยก็คือเมื่อกี้นะครับการเลือก ค่าของสามเหลี่ยม ว่าเราจะใส่เป็นเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบ ซึ่งถ้าเมื่อกี้เนี่ยคนไปใช้อีกสูตรหนึ่งในการหา cos ก็คือใช้เอกลักษณ์ตรีโกณเนี่ยจะเห็นชัดเจนทันทีว่ามันจะมีทั้งบวกทั้งลบออกมาได้ ถูกไหมครับเพราะว่า cos กำลังสองตอนที่เราแก้กำลังสองตัวนี้ให้หลุดเนี่ยมันต้องออกมาเท่ากับบวกลบ แล้วมันก็จะทำให้เราไม่ลืม แต่ถ้าใครใช้สามเหลี่ยมมันดูแล้วง่ายกว่าแต่ว่าอาจจะลืมได้ง่ายกว่าเช่นกัน ดังนั้นยังไงก็ตามข้อนี้ระวังให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ2นะครับตอบลบ19โอเคนะครับ